สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ ฝนอยากตกเนาะท่านเนาะโอ้เห็นบ่ ฝนอยากตกรินลงมานะ ขออนุญาต พูดข้างในเนาะแต่ว่าต้นไม้ที่คุณตาวิถีไทยเอามาให้ชมนี่ ก็ไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆนะคือมีความด่าง ความสวยงามเห็นบ่นี่ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือต้นพลับพลึงนะพลับพลึงด่าง ต้นบักใหญ่จริงๆเขาต้นใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้ยังขนาดกลางๆนะต้นใหญ่ของเขาเนี่ยโหสูงลิบหัวนะพลับพลึงด่าง ถือว่าเป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทยต้นพลับพลึงด่าง เป็นต้นไม้มงคลแน่นอนท่านผู้ชมนะ เพราะคำว่าต้นพลับพลึงเนี่ยมัน คนโบราณคนสมัยตะกี้เขาบอกว่าปลูกไว้นะ เป็นต้นไม้มงคล นะ เวลาที่ปลูกอยู่ในบ้านในเรือน มันสิมีความสวยงามโดยเฉพาะใบของเขา ใบของเขามีความด่าง รอยสีขาวขีดขึ้นไป สลับกับสีเขียวขีดขึ้นไปนะ ใบนี้แห้งคักตัวนี้นะอาจจะเป็นแบบเกือบครึ่งนะแล้วทุกใบ ก็จะเป็นแบบด่างนะเป็นแบบด่างทั้งนั้นเลยนะ สวยงาม คุณตาวิถีไทย ต้นพลับพลึงด่างนี้นะ มันมีดอกไหมคุณว่าคุณตาก็ยังบ่เคยเห็นเนาะจริงๆมันน่าจะมีดอกแหละแต่ว่าช่วงที่เขาออกดอกนี่เขายังบ่เห็นนะยังบ่เห็น นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วตามความเชื่อของคนโบราณ และก็เป็นความเชื่อของ ส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงาม เวลาที่เรา ไปตาม บ้านพักโฮมสเตย์โรงแรมดังๆระดับ5ดาว นะบ้านสวนรีสอร์ท หรือสวนสาธารณะต่างๆเขาเสียไปปลูกไว้ได้นะ มันงามมันสวยงามเป็นไม้ประดับ บางที ปลูกยาวไประหว่างทางเดินเข้านะหน่วยงานสำนักงาน เป็นตะแพง เป็นไม้ประดับสวยงาม แล้วยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครู บางโรงเรียนบางท่าน เอาไปสอนในโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ วันนี้ครูจะให้พวกเธอได้รู้จักเกี่ยวกับต้นพลับพลึงด่าง ที่อยู่ในสวนของเรามาคุณครู หยิบกระดาษดินสอขึ้นมา วาดและระบายสีต้นพลับพลึงด่าง <coughs> เสร็จแล้วเขียนอักษรข้างล่าง พลับพลึงด่างนะ ปฏิโททิโทคุณครู แล้วสอนวิชาอื่นได้ไหมได้นะบูรณาการกับการเรียนการสอนวิชาอื่นการงานพื้นฐานอาชีพ หรือว่าวิทยาศาสตร์เบื้องต้นเกี่ยวกับ ได้รู้จักเกี่ยวกับต้นไม้ส่วนประกอบองค์ประกอบหน้าที่ของใบหน้าที่ของลำต้นหน้าที่ของรากต้นพลับพลึงนะ อันนี้ ครูก็เอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนได้เกือบหลายวิชาเกือบทุกวิชานะ เข้าไปในรั้วมหาลัย ในรั้วมหาลัยนี่ก็จะพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการสืบค้นข้อมูลนะ การค้นคว้า ว่าแท้จริงแล้วต้นพลับพลึงด่างนี่เป็นต้นไม้ที่มาจากประเทศไหนหรือมาจากประเทศไทยนะ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของทวีปไหนหรือเป็นของไทย ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นของต่างประเทศมีชื่อภาษาอังกฤษไหมชื่อว่าอะไร แต่ของไทยนี่พลับพลึงแน่นอนพลับพลึงด่างด้วยสวยงามว่า <laughs> นิสิตนักศึกษาใครได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง ตามเนื้อหาอาจารย์ก็จะให้คะแนนนะให้คะแนน A B C ทีนี้ <coughs> เมื่อพวกเธอมา present เรียบร้อยแล้วให้พวกเธอนะโหลดข้อมูลลง LINE TikTok เพจเว็บไซต์YouTube Facebook ใครที่อยากได้ข้อมูลใครที่อยากซื้อทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยเพราะนี่คือ ต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ต้นไม้เศรษฐกิจนะ ขาย มีรายได้เสริมรายได้อาชีพหลักนะ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือพลับพลึงด่าง ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้พระเอกของเรื่องเช้านี้ครับท่านผู้ชม